So what do you- สักทีก็ชื่นใจ chain and i don't feel it แ้นี่นีเดี๋ยวเขาบอกว่าใครไม่มีแลวันไร่านี้นะเออๆาทำไมเาเลเคยลุกไม่ได้จะต้องลุกขค่ไหนที่จะลุกมาแล้วสวยอ่ะ

you <laughs>